ขอบคุณมากมากๆครับ ขอบคุณมากมากครับ
วันนี้หมอปลาก็เข้าไม่ได้นะครับ
รักมากนะพี่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยไม่ออกมานะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม
อะไรไหมฮะ อันนี้มันคันนะไม่สวยต้องทำแกะหน่อยแกะหน่อย
อืม
แกะหน่อย
มันมันไม่สวยพี่
ครับก็ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ ประชาชน ทั้งประเทศนะฮะที่ กำลัง รับชมรับฟังเรื่องนี้อยู่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ย คดีนี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจเลย ตอนที่น้องบาสเนี่ยเห็นเห็นคลิปแรกเนี่ยก็คือตอนที่ มีการเขวี้ยงของเข้าไปเนี่ยแล้วก็น้องเนี่ยเขาเอา เอ่อ เดินออกมาแล้วก็เอามีดไปนะฮะ ไปไล่เขาเนี่ยเราก็เฉยๆแต่พอมาอีกสองวันเนี่ย มีคลิปอีกคลิปหนึ่งออกมาก็คือ เป็นภาพที่ น้องบาสเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่น ประมาณหกคนเนี่ย รุมทำร้ายนะ เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ย มันเหมือน กับเหตุการณ์ที่นายสมเกียรติศรีจันทร์ ชายพิการร้านขายขนมปัง ที่ถนนโชคชัยสี่ซอยหกสิบเก้า ถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดโจเนี่ย รุมทำร้าย และฆ่าถึงแก่ความตาย วันนั้นเนี่ย ผมอยู่ในเหตุการณ์ ในขณะที่เราอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเราไม่สามารถ ช่วยนายสมเกียรติได้เลย ภาพสุดท้ายที่นายสมเกียรติ หันมามองเราเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยกำลังถูก กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ช่วยกันฟัน ฟันที่หน้าบ้างฟันทั้งตัวบ้าง ฮะ เขาเขามองมาที่เรานะฮะ ขอความช่วยเหลือ แต่เราเนี่ย ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเพราะว่าทุกคนมีทั้งมีด มีทั้งอิฐมีทั้งอาวุธลุมกันฟันนายสมเกียรติ มันทำให้เราเนี่ยนึกถึงในวันนั้นเลยเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย เราทำอะไรไม่ถูกนะครับ ขนาดเราเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นะ เราไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกกระทำ เรายังทำอะไรไม่ถูกเลย ขนาดผมเนี่ยฝึกกรรมฐานมานะฮะ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ผมยังไม่มีสติเลย มือถือเนี่ยในมือเนี่ยมีมือถือแต่ก็ไม่ได้เขาไม่ได้ถ่ายเลยมันลืมไปหมดเลย พอเรามาเห็นเหตุการณ์คลิปของน้องบาสเนี่ย เรามีความรู้สึกเอ๊ะมันเหมือนกันเลย นะฮะ เราเข้าใจเลยว่าเอ๊ะ เขาคงได้รับแรงกดดันอะไรสักอย่าง นะครับ ผมก็เลยโพสต์ไปนะฮะโพสต์ไปว่า ณัฐวุฒิเสื้อเหลือง ใจน้องเนี่ยสุดยอดนะฮะ แล้วก็ใจกล้า นี่นึกไม่ออกเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็คือว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันเราพูดอยู่แค่นี้ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยครับว่า ตื่นมาตอนเช้านี่ผมยังไม่รู้เลยว่า หมอปลากับทนายไพศาลเนี่ยเขาไปช่วยแล้วปกติถ้าผมเห็นก็ช่วยนะผมจะไม่โพสต์เด็ดขาดเพราะว่าผมจะไม่ค่อย ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะฮะ โพสต์ไปเนี่ยปรากฏว่า นักข่าวก็สนใจ แล้วก็มาถามผม เอ่อก็เลยมีช่องไทยรัฐ ออกไปแล้วท่านประธานเนี่ย โรงพยาบาลบางนาหนึ่งสองห้าเนี่ยคือท่านประเสริฐทองปาเขาเนี่ยครับ รุ่งเช้าท่านโทรมาหาผมเลย คุณเปียก ช่วยผมหน่อย ผมเห็นคุณเปียกสัมภาษณ์ทางช่องไทยรัฐแล้ว ผมประทับใจเด็กคนนี้มากเลย เขาใจกล้าจริงๆเลย เหมือนผมเลย แล้วแล้วแล้วจะช่วยยังไงครับ ผมน่ะอยากให้เงินเขาเป็นค่าใช้จ่าย นะฮะ ไม่ใช่ทำคดีนะแต่ให้เขาได้เลี้ยงตัวเอง ผมรักน้ำใจเขา นะครับ งานเข้าเลยผม <laughs> เพราะผมไม่ก็เพราะมีไพศาลอยู่แล้วผมไม่ยุ่งเลยนะครับงานเข้าเลยเกิดนี่ไม่ใช่แต่ให้แต่คดีนี้นะครับ อย่างคดีเด็กหายในไร่อ้อยในฝนคนพิการทางสติปัญญาเนี่ย ท่านก็ให้นะให้ไปห้าหมื่น ท่านเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็ฝากไปให้ แต่คดีนี้เนี่ย ท่านบอกให้ผมช่วยหน่อย ผมก็เลย ไม่รู้ติดต่อใคร ก็เลยติดต่อกับคุณหนุ่มกรรชัย เพราะผมมีเบอร์ส่วนตัว บอกว่าคุณหนุ่ม ช่วยติดต่อหมอปลาให้ผมหน่อย เพราะรู้ว่าหมอปลาเนี่ยเขาดูแลน้องบาสอยู่ ผมเนี่ย ท่านประธานประเสริฐทองประเขาเนี่ย ประธานโรงพยาบาลบางนาหนึ่งสองห้าเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับ เขาอยากให้ตังค์ นะฮะ ปรากฏว่าคุณหนุ่มก็โทรมาหาคุณหมอปลา แล้วก็ได้คุย แต่ผมก็ไม่ได้ว่างหรอก เพราะตอนนั้นผมกำลังทำคดีอยู่ อยู่ปั๊บหมอปลาก็โทรมาหาผม ผมก็เลยแจ้งความประสงค์ไป พอแจ้งความประสงค์ไปเนี่ย สิ่งแรกที่หมอปลาเนี่ย เขาอยากจะ ให้ผมช่วยก็คือว่า ให้ผมช่วยเป็นทนายให้น้องมัดหน่อยได้ไหม <laughs> ผมบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าท่านมีทนายไพศาลอยู่แล้ว โดยมารยาทเนี่ย เขาห้ามแย่งความกัน เราเนี่ยจะไม่ก้าวก่ายงานซึ่งกันและกัน นะ เอ่อ แกก็อ้อนวอนผมนะ แล้วก็ทนายไพศาลก็โทรศัพท์ คุยกับผมด้วย ผมบอกไม่ได้ไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอ่อ เพื่อไม่ให้การผิดมารยาทเนี่ย ผมจะให้การช่วยเหลือ ในการที่จะ เอ่อ ให้ข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง และแนวทางในการต่อสู้คดี ซึ่ง ผมคิดว่า หน่วยก้านของทนายไพศาลเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ตามที่ผมดูนะ เฮ้ย เขาก็ มีฝีไม้ลายมือจากการดูที่ จังหวัดกาญจนบุรีที่ไปช่วยเหลือคน และรวมถึงคดีนี้ด้วยเนี่ย เราก็คิดว่า ไม่ธรรมดา แล้วก็ผมก็เลยสอนหมอปลาไปหลายคำ บอกว่าไม่ได้นะ เราต้องรักษาน้ำใจท่านทนายด้วย เพราะว่าเขา เอ่อมีจิตใจที่จะมาช่วยน้องเขา ผมอยากจะบอกว่า ผม ที่เข้ามาเนี่ยครับ ผมไม่ได้ช่วยหมอปลานะ ไม่ได้ช่วยหมอปลานะครับ ไม่เกี่ยว ผมก็ไม่ได้ช่วยทนายไพศาลด้วยนะ แต่ผมช่วยบาส เพราะว่าบาสเนี่ย เป็นผู้ถูกกระทำ อย่างที่เห็นนะไม่ต้องพูดหรอกครับ นะครับ พฤติกรรมของบาสกับพฤติกรรมของ นายสมเกียรติศรีจันทร์เนี่ย เจ็ดโจฆ่าคนพิการเนี่ยเหมือนกันเลย ต่างกันที่ว่า บาสไม่ตายเลยตกเป็นผู้ต้องหา นายสมเกียรติศรีจันทร์ตายเลยเป็นผู้เสียหายนะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ในการทำคดีในวันณวันนี้เนี่ย ผมก็ได้คุยกับคุณไพศาลว่า ผมเนี่ยจะถ่ายทอดวิทยายุทธให้เขา ในเรื่องของการแนวทางสู้คดี นะครับ จนจนสุดความสามารถนะครับ ซึ่งเราก็คุยกันแล้วล่ะ รายละเอียดของคดีเราคงไม่พูดนะฮะ แต่ในวันนี้เนี่ยผมมาในนามตัวแทนของท่านประธานประเสริฐทองประเขา ประธานโรงพยาบาล บางนาหนึ่งสองห้านะครับ เพื่อที่จะมอบเงิน ให้กับน้องบาสเอาไว้ใช้ส่วนตัวในขณะที่เขาอยู่ แล้วอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณหมอปลาแล้วก็ เสี่ย เปียนะครับ ที่เห็น เพื่อมนุษยธรรม ณวันนั้นเนี่ยถ้าไม่มีสองท่านนี้เนี่ยผมคิดว่า บาสคงจะอยู่ในคุก แล้วมือต้องพิการ นะครับ ผมเคยถูกทำร้ายนะครับ มือก็พิการเหมือนกันนะมือพิการ โดนฟันในศาลอาญา จนได้ฉายาทนายกระดูกเหล็ก ก็ รู้ถึงการถูกทำร้าย เห็นเหตุการณ์ที่นายสมเกียรติศรีจันทร์ถูกทำร้าย ก็เลยรู้ถึงเหตุการณ์ที่น้องบาสถูกทำร้ายนะครับ